FriendsCraft Official
คืนนี้ของอัศวินโมโหก็อาจจะวีนเธอชอบตบตา
กี่โมงแล้ววะเนี่ยเฮ้ยไอ้นัทไอ้เหี้ย ตื่น
ว่าไงพี่ว่าไง
สายแล้วชิบหายไม่เป็นไรหรอกนอนต่อดีกว่า
กี่โมงแล้วอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้ลุกขึ้นดิไปโรงเรียนเอ็ก
ไปทำไมก็ลาสักวันไม่ได้หรอ
เออว่ะเดี๋ยวเราลาดีไหมไม่ได้วันนี้เขาสอบปิดเทอมแล้วเฮ้ยไม่ใช่สิวันเนี้ยมันเป็นวันเปิดเทอมวันแรกนะเว้ยเราเหี้ยติดโควิดจนแบบมึงดูดิเปิดเทอมอีกทีเราม.5
เอาเหรอ
แล้วอะไอ้เหี้ยนี่ยืนนอนหลับในไปนั่นอะ
จริงหลับในคิดว่า
เอ็ก
อ๋อ
เฮ้ย
ไปโรงเรียนได้แล้ว
อะไรเอาไปโรงเรียนเหรอ
กี่โมงแล้วมึงไม่ดูนาฬิกาวะเหี้ย
You know what time it is?
ก็คือพวกมึงนอนกี่โมงเนี่ย
ดึกอยู่อะประมาณตี 3
กุญแจรถอยู่ไหนอะกุญแจรถอะ
อยู่ในตู้อยู่ในตู้
อ๋อนี่ไง ไป
ยังไม่กินข้าวเช้าเลยนะพี่พี่จะไปเลยเหรอ
โอ้ย เออไม่ทันแล้วตอนเนี้ย แล้วห้องเรามาอยู่ไหนวะแม่งวันไหนจะถึงห้องเนี่ย
ค่ะชื่อพลอยนะคะฝากตัวได้วยค่ะ
คนน่ารักไหมพี่ เออน่ารักมาก
ไหนวะ เนี่ยน่ารักเหรอมองยังไงว่าน่ารักวะ
เออน่ารักน่ารักจะตาย
อย่าพูดดังดิเขาได้ยิน
สีชมพูด้วย
อุ้ย
น่ารักเหรอกูก็ว่าเฉยๆนะก็ไม่มีความพิเศษสำหรับกูอยู่แล้วอะ
เฮ้ยน่ารักจะตาย
ไม่น่ารัก
นี่มีความพิเศษ
มีความพิเศษ
ก็จริงอะมันไม่น่ารักอะขึ้นเรียนเถอะเฮ้ยเบอร์เจอ
เออ
ไหนห้องเรานี่ปะ
เหนื่อยแบบ
อ๋อทำไมเป็น 4/1อะ
เลี้ยวไปแล้วเลี้ยวซ้ายไม่รู้ถามเอ็กดูดิเอ็กน่าจะรู้เอ็กรู้ทุกอย่าง
เขาอาจจะลืมเปลี่ยนก็ได้มั้ง
มึงรู้ทุกเรื่องไม่ได้เอกเฮ้ยเข้ามาเข้ามานี่
หยอกหยอก
เออ
ปิดประตูอัดหน้าด้วยเดี๋ยวมึงใครเนี่ยกูถามมึงใครเนี่ยนั่งที่กูเนี่ย
ผมขอโทษพี่ผมจะไม่ทำอีกแล้วพี่
โอ้โหมึงม.5 จริงวะนั่นน่ะก็บอกจริงแบบฟังเสียงมันดีแบบกะตะกะปี้กะตะกะปี้โอ้โหเจอข้างนอกนะแล้วอาจารย์เนี่ยมาสายทุกคาบเลยอย่าให้กูเจอนะเฮ้ย
เอ้ยใครนินทาอาจารย์ใครนินทาอาจารย์ฮะ
กูว่าจะจามแต่ไกลเลย
วันนี้แบบนักเรียนวันนี้มีนักเรียนใหม่เข้ามานะเออนักเรียนใหม่เอามาแนะนำตัวหน่อย
อาจารย์กูเมาอะไรปะเนี่ยน่ะเดินสี่นะ
เหมือนได้ยินเสียงอะไรแปลก
สวัสดีครับผมนักเรียนมาใหม่ครับชื่อว่าเอกครับก็
เอ๋
ปารีนา
เออ
เสร็จแล้วใช่ไหมอาจารย์
เดี๋ยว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 
ๆเสร็จแล้วนักเรียนนั่งดีเลย
ครับ
มันด่ามันด่า
มันด่าไม่เอาไม่ดีไม่ดีไม่
เอ้ยใครนินทาอาจารย์อาจารย์ได้ยินนะเมื่อกี้ใครนินทาอาจารย์หรือเปล่า
เปล่าครับอาจารย์ผมขาสเลดครับอาจารย์
อ๋อ โอเค
อ๋ออาจารย์ครับนี่เรียนอะไรอะครับ
นุบ
เออคำนี้เรียนวิชาอะไรวะ
อ๋อมึงสอนวิชาอะไรเนี่ยอาจารย์เฮ้ยเดี๋ยวกูเล่นแม่งเลย
เอ้ย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
มึงนะ
ไอ้ว่า
ใจเย็น
ไม่ผมเช็ด
เอ้ยเล่นอาจารย์พออย่าถึงแม่
ไม่ผมเช็ดกระดานครับอาจารย์กระดานมันเลอะเนี่ยเออเดี๋ยวอาจารย์จะสอนยังไงอะถ้ากระดานมันเลอะเออ
อ๋อ กันแล้วไปกันแล้วไป
เฮ้ยตั้งเรียน
โอเคนักเรียนเดี๋ยววันนี้อาจารย์จะแบบจะมาสอนเรื่องกฎฟิสิกส์นะ
กดฟิสิกส์
แรงโน้มถ่วงเนี่ยเออแรงโน้มถ่วงเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์สาธิตให้ดูนะพอเราเหยียบโต๊ะใช่ไหม
บ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรคอะไรวะมึงถามจริงเหอะ
โอเคนักเรียนก็เราจบบทฟิสิกส์แล้วนะอาจารย์ก็ขอจบคาบเรียนไว้เท่านี้นะ
ขอบคุณครับคุณครูนี่กูรีบก่อนเลยเดี๋ยวแม่งแย่งกู
เดี๋ยวข้าวไปนักเรียน
เฮ้ยนัด
โอ้ลืม
เพื่อนใหม่ สวีดัตเอ้ยไม่ใช่สวัสดีชื่ออะไรนะ
สวัสดี
โอเคครับ
อ๋อชื่อเอเราชื่อทีนะอันนี้น้องเราแต่มันเกิด เราเกิดก่อนมันปีนึงอะแต่มันเข้าเรียนก่อนงงไหมเออเรางงเออเรางงแต่ว่าอันนี้มันชื่อเอ็กนะไอหัวสองสีเนี่ยแล้วก็อันนี้ชื่อนัทหัวดำๆเนี่ยส่วนหัวชมพูเนี่ยเราเอง
ไม่งงไม่งงครับ โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
อ่ะอ๋อคุณมาถึงหัวล่าง
ก็คนมันเก่งอ่ะ ขอโทษขอโทษ
ครับ
สนใจเป็นข้าวพวกเราเปล่าเราจะพาไปดู
ไปดูของเด็ก
ได้เปล่า
ก็ได้ครับก็ได้
เฮ้ยเราได้เพื่อนใหม่แล้วเว้ยเดี๋ยวพาไปดูดยาแม่งเลยหยอกหยอกมานี่ตามเรามานะทางเนี้ย โอ้ย ตอนนี้พี่รู้สึกว่าแบบหิวแล้วว่ะ
อืม
หิวอะไรพี่อยากกินอะไรดีกินตีน
หิวสัตว์เลยอ่ะเอ้ย
เฮ้ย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 
กินตีนสักหมัดไหมล่ะมึงเอาปะล่ะ
เออ
พี่ใจเย็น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 
แล้วกลับบ้านไปกูฟ้องแม่แน่ว่ามึงแอบดูดยา
เดี๋ยวแต่เราอยู่กันสามคนนะพี่
ยา
นี่ไงยาคูป่ะแบบนี้
ยาคูยาคูใช่ใช่เอ้ยเอกหิวข้าวยังอ่ะเพื่อน
อ๋อ
อ่ะเห็นแล้วเห็นแล้วแหละ
หิวแล้วเหรออุ้ยใครเขาไม่ล้างมือเหรอ
ไปดม ไปดมกลิ่นมาพี่ว่าหอมป่ะ
เดี๋ยวแล้วไม่กินขี้โอ้บ้าแล้วไปกินข้าวไป
อะไรวะ
โอ้มึงดมกลิ่นขี้บ้าปะเนี่ยเฮ้ยลุงไม่อยู่นัด <laughs> รู้ไหมว่าลุงไม่อยู่แปลว่าอะไรกินฟรีไงล่ะ
ขโมยขโมย อ่านฟรี
ไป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 
เอาเอ๋เอาไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอะไร
เอ้าทำไมอะ
เราห่อข้าวมาแล้ว
ฮะห่อข้าว
เฮ้ย
น่ากินจังวะเฮ้ยแต่แล้วก็จริงนะฝีมือลุงแม่ง
อันนี้บอกเลยว่าห่วยแตกไม่อร่อย
บู
หลังเราทำข้าวห่อมากินบ้างไหม
จริง
น่าสนใจดีนะ
ลดราคาด้วยไม่เป็นไรแต่วันนี้ก็อดทนก่อนไปเอนั่งหาที่นั่งเลยเพื่อนมันกินท่าไหนวะนะนั่งนี้ก็ได้นั่งเลยนั่งเลยสเต็กเดี๋ยวเอ็ก
บอกแล้ว
อย่าบอกนะว่าตีสี่ที่มึงที่แบบที่กูได้กลิ่นไหม้อะคือมึงทำอาหารอะ
ฮะ ใช่แล้ว
โอ้โหเนี่ยไงกูหาสาเหตุที่เตาไหม้แล้วเพราะมึงเนี่ยมึงไม่ล้างด้วยนะมึงตั้งแช่ไว้อะ
ก็มันไม่มีใครล้างผมขี้เกียจ <chuckles> ผมง่วงอ่ะ
ก็มึงทำอะ อุ้ยใครวะ
พี่น่ารักมากเลยอ่ะเดี๋ยวขอเฟซพี่ได้ปะ
ฮะ นัดพี่ว่าแม่งวันนี้อากาศดีดีเนาะเราไปเตะบอลกันไหมไปไหม
อืม
เดี๋ยวขอไลน์ก็ได้
เอไปไหม เอ็กพี่ว่าวันนี้ข้าวเอ็กอะทำก็น่ากินนะ
ก็คนมันเก่งอ่ะขอโทษขอโทษ
เออ
อืม
เออข้าวอร่อยว่ะ
พี่
อ่ะครับครับอะไรนะครับ
เดี๋ยวขอเฟซได้ไหมหนูชอบพี่อ่ะ
พี่เอ๋พี่ลูกพี่ลูกพี่ผมลูกน้องพี่ไงเนี่ยมีคนมาขอเฟซพี่ด้วยเนี่ย
ว่า ว่าว่าว่า
หนูขอพี่อ่ะหนูขอพี่นะ
เอา คือพี่คิดว่าหนูยังเด็กอยู่อะหนูควรไปเรียนไหมอะไปเรียนไปชิวๆเราอย่ารักกันนะ ไปเถอะชิวๆบ๊ายบาย
Bye bye, tata.
แล้วก็ไปจริงด้วยบ๊ายบาย
พี่
เออ
พี่ไล่อย่างนี้เลย
เออพี่ไล่อย่างนี้เลยเหรอพี่ไล่ทำไมอ่ะ
ก็
เดี๋ยวมานะ
ไล่ทำไมอ่ะเอ้าแล้วเขาวิ่งไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมานะพอดีจะไปห้องน้ำอ่ะ
อ๋อโอเคโอเค อ๋อโอเคโอเคก็กูไม่ชอบอ่ะให้กูแบบให้กูจะทนแบบชอบเขาไปทำไมอ่ะ
ไม่มึงก็มีมารยาทนิดนึง
ใช่ก็ต้องมีมารยาทนิดนึง
พอดีทางบ้านไม่เคร่งเรื่องมารยาท
ก็กูรู้ว่าพวกมึงชอบไงแต่กูไม่ได้ชอบไงกูต้องไปบอกเขาว่าอะไรอ่ะ
ไอ้หน้าหี
ขอโทษนะครับเป็นแค่พี่น้องกันได้ไหมแบบนี้เหรอให้กูเก๊กเสียงหล่อไหม
โอ้โห
ไม่มึงก็
ไม่ได้
แต่มึงตัดเบอร์น้องเขาเลยอ่ะ
เออใช่ไหม
อุ้ยพี่อุตส่าห์ไล่แบบเบาๆแล้วนะแบบชิวๆชิวๆอ่ะ
อะไรแรงๆอ่ะ
ใช่ใช่เลย
ชิวชิวชิวอะไรของมึงเนี่ยมุกไหนเนี่ยเอาแล้วอ๋อเอ๋มันไปห้องน้ำใช่ปะ
ใช่
ไปดูห้องน้ำไหม
เอ้ยแต่เขาไปนานอยู่อุ้ย
เฮ้ยเอ้ยวันนี้เรียนเป็นไงบ้างวะสนุกเนาะ
อุ้ย
ก็หนุกดีนะพี่
สนุกดีมาก
เป็นไงเอ๋วันแรกของการเรียน
ก็ดีอยู่แหละ
เฮ้ยอยู่แหละนี่มันยังไงวะเนี่ย
มันกึ่งกึ่ง
เข้าใจว่าแบบอาจารย์มันบ้าๆเนาะไม่เป็นไรหรอกไปกลับบ้านกันเถอะ
50
จริงจานปัญญาอ่อน
มันค่ำแล้วอะไปกลับบ้านเถอะเฮ้ย
โอ้ยวิ่งไวจังวะ
เอ้ยโอ้ยเราไงเอ้ย
พี่
ครับครับ
มันดึกแล้วอ่ะพี่ไปส่งหนูหน่อยได้ไหม
ไปส่งที่ไหนอะ
พี่ว่านะ
แต่มันพี่ว่ามันไม่ดีนะเพราะว่าหนูเป็นผู้หญิงด้วยอะ
พี่แต่ว่ามันดึกแล้วพี่จะให้ผู้หญิงไปคนเดียวเหรอ
Oh my god ว้าว เออแต่หนูก็มีมือมีเท้าอ่ะเหมือนกันอ่ะหนูเดินไปได้ไหมอ่ะบ้านหนูอยู่น่าจะไม่ไกลจากเมืองหรอกโอเคก็ เจอกันแล้วกันเนาะพี่ไปละไปขึ้นรถเถอะ
เอา
พี่
ให้ผมไปส่งไหมครับ
ให้ผมไปส่งไหมครับ
เฮ้ยบ้านกับบ้านเราสิ
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
ก็เธอก็กลับบ้านเธอเองแล้วกันเนาะพี่ไปละ ไปเอ๊ะกลับบ้านเอเจอกันเพื่อนเจอกันเพื่อน
เจอกันนะครับคุณสาว
อ่ะจะดีจะดี
ทำไมพี่ไม่เอาเขาขึ้นมาวะ
ขับรถผิดทางเนี่ย ก็พี่ไม่ชอบอ่ะเออ เฮ้ยเอ้ยอย่าบ่นเถอะขับรถไปเถอะเอ้ย
อืม อะไรอ่ะ
อ่ะให้เราอันนี้ไหม ไปส่งแทนได้ไหมให้เราไปส่งแทนได้ไหม
อืม พี่คือใครหรอ
อ๋อเพื่อนกับเป็นเพื่อนกับคนเมื่อกี้น่ะ อยู่คนละที่กันไง
อืมก็ได้พี่
อืมว่าแต่น้องชื่ออะไรเหรอ
น้องชื่อพลอย พี่อ่ะ
พี่ พี่ชื่อเอนะเป็นเพื่อนกับ คนเมื่อกี้น่ะ
อืม โอเคพี่
ว่าแต่ ทางมันเราไปทางไหน
น้องน้องไปทางโน้น
เนี่ยฮะ ก็ตามมัน
อืม
ในค่ำคืนที่ร้องไห้เธอนั้นเองก็จำได้เพราะว่าในคืนนี้มันเป็นฉันเองที่ยังต้องร้องไห้เคยกอดเธอเอาไว้ในยามที่เธอนั้นต้องเสียใจแต่ว่าในตอนนี้มันไม่มีเธอที่เคียงข้างกายคิดถึงเธอเสมอ